เมื่ออาจารย์ double click เข้าไป1อีเวนต์เนี่ยมันจะแสดงภาพที่อยู่ในอีเวนต์นั้น และมุมบนเนี่ยมันจะมี all events แปลว่าถ้าเราคลิกมันจะกลับมาที่โฟลเดอร์รวมอย่างเงี้ยคลิกปั๊บก็จะกลับมา ถ้าเรา double click ที่ soccer มันก็จะแสดงภาพของ soccer ทั้งหมดนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น all event นี่คือการเข้าไปดูภาพในแต่ละอีเวนต์นะครับ ต้องการตัวไหนก็คือ double click เข้าไป ต้องการตัวไหนก็ double click เข้าไป การดูภาพอีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกที่ Photos ถ้าคลิก Photo เนี่ยอาจารย์จะสังเกตว่ามันจะเห็นทั้งหมดนะครับ โดยการแบ่งขั้นเห็นไหมครับ มันจะมีหัวออกมาว่าเป็นอันนี้อยู่ในอีเวนท์ที่ชื่อว่า Soccer นะครับ และมีภาพอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการดูทั่วๆไป เรากลับมาตรงนี้นิดนึงอาจารย์คลิกตรงอีเวนต์นะครับ อย่างสมมุติว่าตรง อาจารย์คลิกเบาๆไปที่ชื่อสักชื่อหนึ่งเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย คลิกไปอย่างเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนชื่อ key my trip อย่างเงี้ย อันนี้สามารถคลิกได้นะเปลี่ยนชื่อได้ ตอนนี้เราจะลองสักภาพหนึ่งนะครับ เราจะลองสักภาพลองสักตัวหนึ่งนะครับ โอเคอาจารย์ครับเราเลือก My Netherlands นะครับ double click พออาจารย์มีภาพแบบนี้นะครับ อาจารย์กด Command ไว้นะครับ ปุ่ม Command นะครับ แล้วก็เลือกภาพ เลือกสัก 7-8 ภาพ ผมก็กด Command แล้วเลือกนะครับผมเลือกภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 นี่เลือกตามใจชอบนะครับ อยากได้ภาพไหนก็ลองเลือกนะครับ สัก 7-8 ภาพ Command ไว้ก่อนนะครับ เหมือนเรากด Control Command แล้วเราก็เลือก ได้แล้วนะครับ อาจารย์เลือกภาพมาจำนวนหนึ่ง ทีนี้พออาจารย์เลือกภาพได้จำนวนหนึ่งข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า add to เดี๋ยวเราจะทำสไลด์โชว์อย่างง่ายๆนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ที่เป็นเครื่องหมายบวกที่เรียกว่า add to เห็นไหม อาจารย์เลือกภาพแล้วนะครับ เราจะเอาภาพที่เลือกเนี่ยไปทำสไลด์โชว์ เราจะภาพที่เลือกไปทำสไลด์โชว์ อาจารย์ก็ <coughs> มากด <coughs> ปุ่มนี้นะครับ <coughs> ที่เรียกว่า add to เนี่ยนะครับ ตัว add to โอเค ปึ๊บ พออาจารย์คลิกว่า add to ปั๊บ ตอนนี้มันจะมีอัลบั้มกับสไลด์โชว์ เราเลือกสไลด์โชว์ หมายความว่าภาพที่เราเลือกเมื่อกี้จะมาทำสไลด์โชว์นะ อาจารย์เลือกสไลด์โชว์ คราวนี้เนี่ยเราเพิ่งทำครั้งแรก มันก็จะมีเฉพาะ new แต่เดี๋ยวถ้าอาจารย์ทำอันที่2ที่3เนี่ย เวลาที่อาจารย์เลือกภาพแล้วมากดตรงนี้แล้วเลือก slide show เนี่ย มันจะมี2แบบ แบบหนึ่งคือทำอันใหม่ หมายความว่าภาพทั้งหมดเนี่ยเลือกมาเพื่อทำ slide show ใหม่ อีกแบบหนึ่งคือเลือกมาเพื่อเอามาใส่เติมในสไลด์ที่มีอยู่ ตอนนี้เรายังไม่มีแบบเติมนะครับ เราเป็น new slide show อาจารย์ก็คลิกเลือก new slide show มาแล้วครับ ถ้าอาจารย์เผลอ double click เนี่ยมันจะสร้าง2อันนี้คืออยู่ด้านล่าง ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาให้อาจารย์สามารถคีย์ได้เลยนะครับ คีย์ชื่อใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอย่างนี้อาจารย์ต้องการคีย์ก็เหมือน Windows ใช่คลิกเบาๆครับ ใช่ไหมเราอาจจะบอกว่า แล้วแต่เราจะเขียนนะครับ สมมติผมก็บอก เนี่ย สักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คีย์เสร็จเรียบร้อยได้แล้วนะครับ ตั้งชื่อ slide show เรียบร้อยนะครับ อาจารย์สามารถที่จะสลับสไลด์พวกนี้ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราใจร้อนเราก็สามารถ run ดูได้เลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีนะครับ มันจะมีธีมให้เลือกนะครับ อาจารย์คลิกที่ธีมซะก่อนนะครับ ที่ธีมนะครับ ข้างล่าง เจอไหมครับด้านล่างนี้ เนี่ยเราคลิกที่นี่นะครับปุ๊บ คลิกเลือกตัวนี้นะครับ คลิกเลือกตัวนี้ มันจะมีให้เลือกอาจารย์ลองเลือกเป็นออริกามิก็ได้เอาออริกามิก่อน อันที่2เนี่ยนะครับ แล้วก็ choose จากนั้นนะครับเราลองกด play ดูกด play นะครับ อาจารย์กด escape ได้สำหรับต้องการหยุดนะครับ ก็คือ escape นะอันนี้คือคร่าวๆนะครับ เพราะถ้าหากว่าอาจารย์เลือกในธีมปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าอาจารย์ต้องการเซตเป็นแบบไหนนะ อย่าง scrapbook เรา choose เสร็จ อาจารย์ครับข้างล่างมันจะมี preview กับมี play ถ้า play คือเต็มหน้าจอบางทีอาจารย์ไม่อยากเสียเวลาไป play เต็มหน้าจออาจารย์ก็เลือก preview ก็ได้ preview มันก็จะโชว์อยู่ในนี้นะครับ ในส่วนนี้ให้ นี่ก็เป็น preview นะฮะ โอเค เราหยุดมันไว้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือกด escape ก็ได้กด space bar ทีก็ได้นะครับ โอเค คลิกซ้ำก็เป็นการหยุด ตอนนี้เราลองมาดูวิธีการตกแต่งสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับตรงภาพเนี่ย ถ้าอาจารย์หยุดตรงนี้อาจารย์สามารถสลับเลือกตำแหน่งได้นะครับ อย่างนี้ อาจารย์อยากจะเลือกอันไหนขึ้นก่อนหลังเนี่ยครับสามารถสลับอย่างนี้ได้นะครับ นอกจากเลือกก่อนหลังตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ในธีมเนี่ยเลือกแล้วอาจารย์ลองดูนะครับ สมมติผมเลือกธีมมาเป็น photo mobile อย่างเงี้ยนะครับ choose แล้ว อาจารย์เลือก music ได้นะครับ music นะฮะ music ก็จะเป็นเพลงเนี่ย แล้วแต่นะครับ มันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งหรือแม้กระทั่ง ถ้าอาจารย์เลือก music ที่ว่านี้นะครับ ถ้าเราหยุดมันครั้งหนึ่งนะฮะเราหยุดตัวนี้ครับ นะครับ เลือกเพลงที่มีหรือ ที่ Source Music เนี่ยอาจารย์เลือกอย่างนี้ได้ครับ อีกทีนะตรงนี้คือ Source Music ใช่ไหมครับ มันจะมี list รายการจำนวนหนึ่งที่อาจารย์จะเลือกได้ที่มากับตัวซอฟต์แวร์ แต่ขณะเดียวกันอาจารย์สามารถเลือกเพลงของอาจารย์ได้ครับ ที่นี่ก็เหมือนกับ browse ลงไปครับ อาจารย์ก็คลิกเลือก แล้วเมื่อกี้เราเก็บไว้ที่ iTunes แล้วก็คลิกที่ iTunes iTunes ก็จะมีเพลงของเราอยู่ ใช่ไหมที่เมื่อกี้อาจารย์ทำนะ มันจะสามารถเลือกอันที่ต้องการได้ choose ปึ๊บ นะอาจารย์ก็ choose เพลงที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ครับ แล้วลองทดลองรันดู นะตัวนี้ก็ทำได้นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็น ลักษณะนี้นะครับอาจารย์ครับที่ธีมเนี่ยปกติถ้าอาจารย์เลือกธีมอื่นๆเนี่ยมันจะกระทัดรัดแล้วก็สามารถเอามาใช้งานบางอย่างได้ บางทีเวลาเราจัดอบรม soft skill หรืออะไรเนี่ยเขาจะนิยมทำกันนะครับพอเริ่มอบรมปุ๊บก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บไว้ พอตอนจบการอบรมเนี่ยเขาจะเอารูปพวกนี้มา run สไลด์เนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะทำได้เร็วมากนะเลือกธีมที่มีสำเร็จรูปเลือกเพลงปุ๊บใส่ลงไปเรียบร้อย ถ้ามีเพลงที่มันมีความหมายเราก็เลือกเพลงที่มีความหมายมีเนื้อร้องใส่เข้าไปก็จบ แต่นี้ จะ <coughs> ให้อาจารย์ดูว่ามันจะมีรูปแบบหนึ่งที่เราจะตกแต่งได้ละเอียดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นพวก origami reflection อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นสำเร็จรูปมา อาจารย์ลองเลือก Ken Burns นิดนึงนะครับ Ken Burns Ken Burns คืออันนี้ผมกดธีมขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้อาจารย์เลือกที่เป็น Ken Burns Ken Burns ในที่นี้หมายถึงการทำ zoom in zoom out ซึ่งเป็นเทคนิคที่เราจะเจออยู่หลาย ๆ ที่นะครับของ Apple เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะลองทำ Ken Burns กันดูนะครับ Ken Burns เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เราตกแต่งละเอียดได้เยอะ อาจารย์เลือก Ken Burns นะครับ แล้วก็ choose โอเค ทีนี้อาจารย์อยู่ที่ภาพแรกนะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็น Ken Burns นะครับ Ken Burns จากธีมนะครับ เลือกธีมเนี่ยนะฮะ กดเลือกธีมมาแล้วอาจารย์เลือกเป็น Ken Burns ก่อนนะคืออันดับแรกนะครับ พออาจารย์เลือก Ken Burns เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจารย์คลิกที่สไลด์แรก มันจะมี setting เจอไหมครับที่เป็นรูปเกียร์ รูปเฟืองทางด้านขวามือ อาจารย์คลิก setting ขึ้นมานะครับพออาจารย์คลิก setting ขึ้นมาเนี่ย บางทีถ้าสมมุติว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วเราต้องการทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ย อาจารย์ก็เลือก all slides นะครับ แต่ถ้าอาจารย์ต้องการจะตกแต่งทีละรายการ อาจารย์ก็เลือก this slide นะ ถ้า all slide คือเซตมันก็จะเหมือนกันทั้งหมด ตอนนี้เราเลือก this slide ทำทีละอันนะครับ ใน this slide ตรงนี้อาจารย์สามารถทำลูกเล่นง่ายๆได้ เช่นทำ black and white เห็นไหมครับ ภาพมันจะเป็น black and white ทำ sepia ทำ antique อะไรพวกนี้ ถ้าไม่อยากได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมทำเป็น antique ไม่เอานะครับ ก็กดตรงปุ่ม on ออก มันก็จะเป็นแบบของดั้งเดิม รายการที่ 2 จะเป็นการบอกว่าเวลา play เนี่ย <coughs> จะให้ play นานเท่าไหร่นะครับ สมมติเราคลิกเลือก <coughs> แล้วมาระบุเวลา อาจารย์double click ลงไปในนี้แล้วคีย์ใหม่ได้เลยนะครับ เช่น 10 แล้วเคาะ return 10 คือ 10 วินะครับ 10 วิ เสร็จแล้วที่จะให้อาจารย์ดูคือมันมีข้างล่างเนี่ยครับ ที่เขียนว่า Ken Burns ปกติมันจะคลิกไว้แล้วนะครับ อาจารย์คลิกที่ Ken Burns ไว้ ที่ Ken Burns จะมี start and end นะครับ ปุ่มจะอยู่ที่ start ก่อน start กับ end ตอนนี้เราเลือก Ken Burns นะครับ play สไลด์นี้ 10 วินะครับ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่ง run นะครับ วัยรุ่นใจร้อน หลังจากที่อาจารย์คลิกเลือก Ken Burns เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ครับซ้ายมือด้านล่างเนี่ย มันจะมีปุ่ม zoom in zoom out เห็นไหม ถ้าอาจารย์เลื่อน zoom in zoom out เจอไหมครับ ด้านล่างซ้ายมือ เนี่ย สมมุติว่าเราต้องการเริ่มต้นภาพนี้ โดยการที่โฟกัสตรงไหนสักที่หนึ่ง แล้วพอตอนที่ภาพ run ไปเนี่ย เราจะค่อยๆเหมือน pan กล้องหรือว่าถอยออกมาเพื่อให้เห็นภาพในมุมใหญ่มุมกว้างนะครับ สมมติเริ่มต้นเนี่ยเราก็เลื่อนขวามือ อันนี้คือเริ่มจุดเริ่มนะครับของ Ken Burns จุดเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากใหญ่สุดนะครับ อาจารย์เลื่อนเมาส์มาอยู่ตรงบริเวณรูปภาพ มันจะเป็นรูปมือฮะ อาจารย์จะขยับได้เห็นไหมครับ สมมติว่าตอนแรกเนี่ยภาพขึ้นมาเนี่ย เราต้องการให้เห็นท้องฟ้าเยอะๆแบบนี้ สมมุตินะหรือต้องการเห็นมุมไหนสักอันหนึ่ง เอาล่ะต่อมาตอนจบของภาพอาจารย์ก็มาคลิกตรงนี้ครับตรง end เนี่ยนะครับคลิกตรงช่องนี้ คลิกลงไปนะครับปุ่มมันขยับมาที่ end เมื่อกี้คือสถานะตอนเริ่ม ผมขยายเยอะมากใช่ไหมตอนนี้สถานะตอนจบเนี่ยผมจะใช้วิธีการเลื่อนให้มันเห็นภาพใหญ่สุด นะเลื่อนไปท้ายสุด พออาจารย์ทำตรงนี้เสร็จนะครับมันจะมีการกระบาดเล็กๆของตัว setting อาจารย์ก็ปิดมัน แล้วทดลองรันดูนะครับเรารันอันใหญ่เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมจากภาพเนี่ยเราก็สั่ง ตอนนี้ก็จะมีผลมากเวลาที่เราทำภาพยนตร์ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรา escape ก่อนนี่คือเราเซตแค่ภาพเดียว เราเซตแค่ภาพเดียวนะครับ เมื่ออาจารย์เซตที่ภาพเดียวได้แล้วอาจารย์ลองเซตภาพที่สองเมื่อกี้ผมทำว่า เห็นที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วค่อยๆถอยออกมาเพื่อเห็น overview ตอนนี้อาจารย์ลองเปลี่ยนใหม่นะครับภาพที่สองอาจารย์ลองเห็น overview แล้วค่อยๆ เจาะลงไปที่จุดใดจุดหนึ่ง เราจะทำแบบนั้นกันนะครับเราจะเห็น overview ก่อนเห็นภาพใหญ่ก่อนแล้วค่อยๆเข้าไปในภาพไปที่จุดใดจุดหนึ่งเราก็เลือกภาพที่สองแล้วก็เลือก setting ลองทำดูนะครับ Play slide ถ้าจะให้สวยเวลามันต้องนานนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแค่ 2-3 วิมันปุ๊บเดียวนะครับเราก็เซตสัก สำหรับสไลด์นี้นะครับเราก็บอกว่าเราจะเอาสัก10 วิเหมือนกันเคาะ return เสร็จแล้วนะครับเลือก Ken Burns จุดสตาร์ทนะครับจุดสตาร์ทของเราเนี่ยเราเลื่อนให้เห็นภาพทั้งหมด แล้วเราก็ทำที่จุด end หรือจุด stop ของเราที่จุด stop เนี่ยเราก็เลื่อนไปที่ใดที่หนึ่งนะครับเราขยายก็แล้วแต่ว่าเราจะเลื่อนไปตรงไหนนะครับสมมุติว่า เราจะเลื่อนสมมติผมจะเลื่อนมาที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ปิด คลิกตั้งแต่ภาพแรกนะครับภาพแรก ตอนนี้เราทำสองภาพนะครับภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองจะลองกด play ดู เนี่ยนะครับมันก็จะซูมเข้ามาได้ นี่คือการเซตให้ภาพมันเกิด